สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ทั้งที่ เป็นนักเรียนแล้วก็เป็นสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มระบบเทรด Forex นะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน Facebook ใน YouTube แล้วก็ในส่วนของ ไลน์กลุ่มนะครับ ที่ชื่อว่าระบบเทรด Forex แบบโจรสลัดนะครับ วันนี้ก็จะมีข้อมูลมานะครับ มาแนะนำนะฮะเกี่ยวกับ วิธีการ รับสัญญาณเทรดนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยนะฮะผมก็จะพาเทรดทุกวันทุกวันนะครับทีนี้บางท่านเนี่ยยังหาจุดเข้าไม่เจอ เอ๊ะ บอกว่า buy ว่า sell แล้วจะเข้าตรงไหน อย่างเงี้ยนะฮะ เดี๋ยววันนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาอธิบายวิธีการรับสัญญาณเทรดนิดนึงนะครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจแล้วก็ทุกๆท่านเนี่ยนะครับ สามารถที่จะ เอาสัญญาณเทรดไม่ว่าจะเป็นขา buy หรือขา sell อย่างเงี้ยฮะ ในการที่จะเอาไปทำกำไรได้นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะขอยกตัวอย่างอันนี้ละกันใน เอช หนึ่ง ของ แท่งเทียนในส่วนของ ทองคำนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ยกตัวอย่างเช่น ตรงนี้นะ เห็นเส้นสีฟ้าไหมครับ เส้นสีฟ้าตรงนี้ครับที่หนึ่งแปดเจ็ดเก้าตรงนี้นะฮะ แล้วก็แนวรับอยู่ประมาณนี้ฮะ ทีนี้เมื่อนะครับ สมมติว่าตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะ เรายังไม่เห็นตรงนี้เราจะเห็นแค่ตรงนี้ครับ เขียวแล้วก็แดงนะครับ ถ้าผมบอกว่าโอเค ทุกๆท่านครับตอนนี้ประมาณเที่ยงคืนนะครับ sell ได้อย่างเงี้ยนะฮะ sell ได้อย่างนี้ หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่านะครับทุกๆท่านนะครับ สามารถที่จะเตรียมพร้อมนะครับ ในการที่จะเข้า ที่จะ ในการเตรียมพร้อมที่จะเทรดนะครับ หมายความว่าทุกๆท่านจะต้องเตรียมพอร์ตเตรียมเงินใน balance อะไรให้เรียบร้อยนะครับนั่นหมายความว่านะครับ เมื่อมีสัญญาณเทรดใดๆก็แล้วแต่ที่ส่งเข้าไปนะครับ ทุกๆท่านจะต้องรอให้ จบชั่วโมงก่อนนะครับ ทุกท่านจะต้องรอให้จบชั่วโมงก่อนตรงนี้ ผมหาเครื่องมือไม่ขึ้นนะ อ่ะไม่เป็นไรนะครับ เครื่องมือหาย อืม เครื่องมือเครื่องมือเครื่องมืออยู่ไหน ไม่มีไม่เป็นไรนะครับ เครื่องมือนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับก็พอจบชั่วโมงปั๊บนะครับแล้วก็จะมาเป็นแท่งแดงๆนี้ใช่ไหมครับทุกๆท่านนะครับจะต้องรอนะครับแท่งนี้ย้อนกลับไปทุกครั้งนะครับและในการย้อนกลับไปเราก็อาจจะเขาเรียกว่าไม่มั่นใจนะครับว่าจะย้อนคืนไปเท่าไหร่เพราะฉะนั้นแล้วนะครับสิ่งที่ทุกท่านที่ผมบอกเสมอนะครับเข้าออเดอร์ทุกครั้งอย่าลืมตั้ง เอ็น แอล นะครับเส้นที่อยู่บริเวณแนวต้านสมมุติว่าผมบอกให้ sell นะครับตรงนี้เส้นที่อยู่ตรงนี้นะครับตรงที่ประมาณหนึ่งแปดแปดศูนย์ตรงนี้นะครับก็คือจุด เอส แอล นะครับและแนวรับตรงนี้ครับที่ผมขีดเอาไว้ตรงนี้ครับก็คือหนึ่งแปดหกเก้าตรงนี้ก็จะกลายเป็นอะไรฮะจุด ที พี แรกนะครับจุด ที พี แรกนะครับและแนวรับต่อไปตรงนี้นะครับที่ผมจะให้นะครับยกตัวอย่างที่ผมขีดส่งไปให้ดูนะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็น ที พี ที่สองฮะและ ที พี ที่ สาม ตามลำดับแบบนี้ฮะเพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าเวลาที่ผมจะให้สัญญาณเทรดไม่ว่าจะ buy หรือจะ sell ต้องรอทุกครั้งรอจบชั่วโมงทุกครั้งและรอขึ้นไปทดสอบแนวต้านหรือแนวรับทุกครั้งครับและ ที พี ที่แน่นอนที่สุดก็คือ ที พี หนึ่งมาถึงแน่นอนฮะ ที พี ที่สอง ที พี ที่สามก็อย่าลืม เอส แอล กำไรเอาไว้หมายความว่าเมื่อมีผลกำไรแล้วสมมุติว่านะฮะ คุณเข้าออเดอร์ที่ราคานี้นะครับหนึ่งแปดเจ็ดห้านะฮะ ในกรณีที่กราฟถึง ที พี หนึ่งแล้วคุณจะต้อง เอส แอล กำไรไว้นะครับอย่างน้อยๆเลยก็คืออยู่ข้างหน้าฮะอยู่ข้างหน้าออเดอร์ที่คุณเข้าครับอย่างน้อยๆเลย หนึ่งพัน ถึง สองพัน จุดครับนั่นหมายความว่ากรณีกราฟย้อนถ้าไม่ขึ้นนะครับหรือมีความผันผวนมากๆเนี่ยนะครับทุกๆท่านก็จะเรียกได้ว่ายังรักษากำไรได้อยู่อันนี้ผมมาอธิบายแบบพื้นๆนะฮะเพื่อที่จะให้ทุกท่านนะครับสามารถที่จะเข้าไปทำกำไรได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ เวลาที่ผมมีสัญญาณเทรดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับไม่ว่าจะ buy หรือจะ sell เนี่ยให้ทุกๆท่านนะครับตั้งใจดูดีๆนะตั้งใจดูดีๆตั้งใจดูดีเพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่ผมขีดเส้นเข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็น buy หรือ sell ให้ทุกท่านมองอย่างนี้ครับมองว่าในกรณีที่นะฮะในกรณีที่ กราฟอยู่ที่แนวต้านให้หมายความว่า ผมจะ ลงนะผมบอกให้ลงให้ sell นะครับในกรณีที่กราฟอยู่แนวรับตรงนี้หมายความว่ากราฟจะขึ้นนะครับผมก็จะบอกให้ buy นะครับเหมือนเมื่อตอนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับผมบอกให้ buy ตรงนี้นะครับจบเป็น พี เอ สามแท่งตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นท่านจะเข้า buy ได้ก็ต่อเมื่อตรงนี้ฮะและ เอส แอล อยู่ตรงนี้ครับหนึ่งแปดหกสี่ตรงนี้ฮะคุณก็เข้า buy เข้าไปเลยอย่างนี้ฮะถูกต้องครับผมโอเค หากท่านใดมีข้อสงสัยติดขัดปัญหาตรงไหนเกี่ยวกับการเรียนรู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางใดก็แล้วแต่นะฮะก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้นะครับคอร์สเรียนออนไลน์นะครับแบบไม่ต้องเจอตัวกันเลยนะฮะในรูปแบบของกลุ่มปิด Facebook ก็เรียกได้ว่าพร้อมแล้วนะครับทุกท่านก็สามารถสมัครเรียนกันเข้ามาได้เลย ส่วนค่าลงทะเบียนเรียนนั้นเท่าไหร่นะครับ ติดต่อ inbox เข้ามาอีกที เพราะว่ามีการขยับนิดหน่อยครับ โอเคฮะเพื่อให้เกิดความสมดุลหรือความ balance สำหรับผู้ที่มาเรียนและไม่ได้มาเรียนนะครับ แล้วก็ ระบบนี้สามารถทำกำไรได้จริงๆ คุณสามารถหาค่าเรียนคืนได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณเข้ามาเรียนนะครับ ถ้าคุณเข้าใจ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ